พามาเบิ่งสมาชิกใหม่สองตัวพูดคุยกันกับแม่นะคะ มื้อนี้น้องส้มได้สมาชิกใหม่สองตัวนะคะ เป็นแพะนะคะ ตัวเมียนะคะ นี่แม่เขานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เช้านี้สำหรับเด็กๆ สองตัวนะคะ ก็ใส่ยาม่วงให้แล้วนะคะ แม่รู้ไหมว่าหิวนมแล้ว หิวนมนะเนี่ย แม่ก็บอกว่า เมื่อยอยู่ เมื่อยอยู่ กว่าสิเบ่งออกสองตัวเช้านี้นะคะ นอนเนี่ย นอนจมนะคะ นอนจม เช้านี้กะน้องส้มจับให้กินนมเหลืองแม่ไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง แพะล็อตแรกเกิดนะคะ สิ่งที่คนเลี้ยงนะคะ ต้องให้ความสำคัญก็คือน้ำนมเหลืองของแม่นะคะ ต้องให้แพะได้กินนมเหลืองก่อนนะคะ ให้กินนมเหลืองให้ไวที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็เมื่อยล้ากันแล้ว ก็สิเป็นหัวนมแม่ กินกันไปแล้วนะคะ ตัวละประมาณสัก 10 นาทีนะคะ บางคนบอกว่าคุณส้มแพะคลอดใหม่ อันผมใส่นมตัวใดป้อนดีนะคะ ส้มต้องถามก่อนว่าใส่นมตัวใดป้อนนี่หมายถึงว่าให้กินนมเหลืองหรือยังคะ ข้อสำคัญที่สุดของลูกแพะนะคะ ต้องได้กินนมเหลืองนะคะ ของแม่แพะนะคะ สิเฮ็ดให้ร่างกายเขาแข็งแรงนะคะ เพราะว่าในนมเหลืองนี่มีภูมิคุ้มกันเยอะมากนะคะ มีสารอาหารเยอะที่สุดนะคะ ต้องให้แพะ บังคับแพะให้กินนมเหลืองให้ได้นะคะ เป็นตัวเมียทั้งคู่เลยวันนี้นะคะ ไป เดี๋ยวน้องส้มเอาไอ้อันนั้น เอาตาข่ายนะคะ มาวางพื้นก่อนนะคะ เพราะว่ารูตรงนี้มันใหญ่นะคะ เดี๋ยวขาแพะสิหล่นเข้าไปนะคะ ไปทำภารกิจกันเลยจ้า